ธนวัฒน์ เบนเดวิส สองอดีตเด็กฝึกจากทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สู่ตัวแทนระยะยาวของกองกลางช้างศึกทีมชาติไทย ถ้าจะพูดถึงนักเตะตำแหน่งกองกลางครับที่เล่นในฟุตบอลไทยลีกหนึ่งครับนับเฉพาะคนไทยนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงในปีนี้ครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสองคนนี้ครับคนแรกคือเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ครับและอีกคนก็คือเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับที่เมื่อวานก็ยิงประตูสุดสวยให้กับสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับซึ่งสองคนนี้นะครับในระดับเยาวชนนะครับอย่างที่รู้ๆกันครับก็ผ่านเวทีการเป็นเด็กฝึกของสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเริ่มจากเจ้ากันธนวัฒน์นะครับก็อยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เคยมีชื่อชุดใหญ่ไปแล้วนะครับในเกมที่พบกับแมนซิตี้นะครับแต่มีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองครับไม่งั้นก็อาจจะเป็นนักเตะไทยคนแรกนะครับที่ได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอีกคนนึงก็เป็นเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับที่อยู่กับอุทัยธานี เอฟ ซี ครับก็คือเป็นอดีตเด็กฝึกของสโมสรฟูลแลมนะครับแล้วก็เคยเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งนัดนะครับในเกมคาราบาวครับนะครับเป็นลูกทีมของสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับซึ่งเท่ากับว่าในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทั้งสองคนก็ถือว่ายิงประตูสุดสวยให้กับทั้งทีมชาติแล้วก็สโมสรครับในส่วนของทีมชาติครับเจ้ากันก็ยิงประตูให้ทีมชาติไทยนะครับบุกไปชนะทีมชาติศรีลังกาโดยยิงประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับก็ถือว่าเป็นการยิงไกลสุดสวยครับโดยเบนจามินเดวิสนะครับก็เมื่อวานก็ยิงประตูสุดสวยไม่แพ้กันนะครับก็คือไม่มีใครยอมใครกันเลยยิงสุดสวยเหมือนกันครับยิงไกลทั้งคู่ครับก็ทำให้เห็นว่าสองคนนี้นะครับเป็นอนาคตของทีมชาติไทยแน่นอนแล้วก็อายุทั้งสองคนครับก็เพิ่งจะอายุ ยี่สิบห้า ปีไปด้วยกันนะครับเบนเดวิสก็เพิ่งเกิดวันนี้ไปครับก็กันกับเบนนะครับก็ดูแล้วน่าจะเป็นตัวตายตัวแทนในระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเจชนาทิพย์นะครับในของเบนเดวิสนะครับแล้วก็ตรงกลางครับตำแหน่งของสารัชอยู่เย็นก็กันธนวัฒน์ก็ถือว่าทดแทนได้สบายครับก็ถือว่านักเตะไทยนะครับก็มีไปเติบโตต่างประเทศแล้วก็กลับมาเล่นให้ทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ถือว่าได้นักเตะทรัพยากรที่มาจากเกรดระดับเป็นเด็กเยาวชนจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครับทั้งเบนจามินเดวิสนะครับจากฟูลแลมนะครับแล้วก็กันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับก็ถือว่าอนาคตของทั้งคู่นะครับยังเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ยาวๆครับสำหรับกันธนวัฒน์และเบนจามินเดวิสครับผม